สวัสดีค่ะ วันนี้ก็มาพบกับตลาดบ้านหนูนะคะ ตลาดบ้านท่าหินโงม สิพามาเบิ่งบรรยากาศตลาดบ้านๆค่ะ มีส่ำนี้เลย เอ้า ตอนนั้นเพิ่งซื้อปลาทูใส่ตู้ไว้เฮ็ดกินเบิดแล้วบ่ เจ้าสิซื้อหยังเอาเลยเด้อนี่ เพิ่งกดมาเงินมาละ
จักสิซื้อหยังแล้ว
นี่นะคะ ตลาดท่าหินโงม อยู่ห่างจากบ้านน้องผึ้ง10กว่าโลนะคะ เป็นตลาดที่น้องแก้มมาเปิดหมวกนะคะ ถือว่าอยู่แถวบ้านหนู หลังจากขายบักลำไยเสร็จแล้วนะคะ น้องผึ้งก็มาซื้อกับข้าวแลงค่ะ กับข้าวยามแลง
จักบาท
อยากบ่นี่ ปลาหมึก บ่ ไป
พ่อแล้วอยากหยังล่ะ
ของบ่ค่อยมีเนาะ
ของบ่ค่อยมี
โต๊ะโล่งหลายนะคะ ของบ่ค่อยมีหรือว่าเพิ่นเก็บแล้วก็บ่จัก <laughs> ฟ้าก็บ่คันค่ำเด้พี่น้องค่ะ ฟ้าก็ยังบ่ทันมืดอยู่ แต่ว่ามันก็สิหลายกว่าท่าบั้งไฟอยู่ดอกเนาะ <laughs> ท่าบั้งไฟมี 2-3 ล้าน นี่เอาถังแตกให้พ่อ พ่อเลามัก ใส่หยังแหน่ค่ะ บักพร้าวบ่ค่ะ จักบาทค่ะ ขายจ้ะ
อันละ5 บาท
เอา
หมดแล้ว
ห้าค่ะ ห้าอัน ตายแล้วมีแต่แบงค์ใหญ่ มีแต่แบงค์ใหญ่
15เหลือ15 บาท
หนูมีแต่แบงค์ใหญ่
ฮะ
เหลือ 15 บาท
เด้อค่ะ
เหลืออันละ15ติ
บ่เหลือ15 บาทนี่ ต่ออันห้า
โอ้ เหลือแค่15
<laughs>
ได้ยินว่าอันละ15
พ่อมักนะคะ ถังแตก เบิดแล้ว เห็นหมักสะตอคิดฮอดยายอ้อยนะคะยายอ้อยมัก ติดลิขสิทธิ์บ่บุพี่น้องคะเพลงอยู่ตลาดแรงคัก ถ่ายลงแล้วบ่รู้ว่าสิลงได้บ่เนาะค่ะคันติดลิขสิทธิ์ก็ต้องลบนะคะ อีกวิธีหนึ่งคือแก้ไขเอาเสียงเพลงออกนะคะ ค่ะ แต่ว่ามันจะนานมากกว่าสิแก้ไขแล้วนะคะ เอาแจ่วบ่
ไหนตังค์อ่ะ มีตังค์บ่อยคิดมีตังค์บ่นั่น
นี่พ่อยายนงต้องกินแล้วจืดๆ
ไหนตังค์ใส่ ไหนตังค์ไหนตังค์ก็ตังค์ให้แม่ป๊อบตังค์
เอาพะโล้นำเนาะ
อันว่าหันก็กินเบิดซ้ำบ่ บ่มีแต่ซื้อ
ฮะเอาแจ่วหยังเจ้าอยากแจ่วหยัง
เด็ก
เอาโลด
เออจ้า อะไร เรา
อย่างเดียวแม่นบ่แจ่ว
ยายจ๋าเร็วๆนะคะ หวยบอกหวยออก42เป็นบอก42หรือ24
น้องวิวเอาหยัง เดี๋ยวย่างให้มันทั่ว หิวแต่น้ำหวาน ซื้อแกงจืดกับพะโล้ไปให้คุณพ่อนะคะ กินอาหารจืดๆถ้าเบิ่งเลาสิกินได้บ่ต้องฝึกนะคะพอลูกบ่อยู่เลาก็บ่กินคือเก่าพี่น้องค่ะแนวคนเคยกินแต่แจ่วแต่จืดเผ็ดๆ
เดินนั่นตีก็ตีตัวเดียวตีตัวเดียว
อือฮึ แม่ค้าเฮฮานะคะ
ได้รับฟังหลายใครบ้าง
ค่ะ
ค่ะ ตาแก้ไปคนเดียวแล้วไม่ก็ไม่ได้ละ
ไป อ้าว
หนังยา
โอ๊ย
บอยบอย
บักหล้าน้อย บักหล้าน้อย <laughs> บักหล้าน้อยเฮ็ด น้ำหล่น เดี๋ยวเบิ่งเลขกับแก้พึ่งดู กับแก้ให้โชค
ตัวใดครับผมถามได้ครับ
แป๊บหนึ่งนะคะ 11บ่มีแม่นบ่ค่ะ
แมนครับหมดแล้วครับหนึ่งหนึ่งหมดแล้ว
11
อืม อืมอืมอืม
จักบาทค่ะ
200ครับผม ใบละ100ขอบคุณครับ
ค่ะ ไป รวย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  เสี่ยงสองใบค่ะงวดนี้ ย่างให้เบิ่งทุกซอยนะคะ
พิมมามามาอย่าเพิ่งไปเอาของก่อนเอาของก่อน
กินบ่นี่ ฮอทดอก นี่พ่อแล้วมัก หม่ำเบิดแล้วเด้เนาะแม่นบ่ อันนี้เนื้อบ่ค่ะ
จ้า
จักบาทค่ะ
50 บาทจ้า จากอันคะ
เอาสองค่ะ แต่ว่าอั่น ส้มเมื่อวานยังอยู่เนาะเพิ่งซื้อมาหลายอยู่
ลำไยก็มีเด้อลูก
คะ
ลำไยก็มี
<laughs> ลำไยก็มีหนูกับหัวก็ขายบักลำไยมื้อนี้ค่ะ <laughs> เฮามีบักพริกผงอยู่แม่นบ่ซื้อบ่ อยู่บ้านมีอยู่บ่มีบ่ซั้นน่ะ
จำบ่ได้แล้ว
เอาบ่เพื่อ
เอาก็ได้
ไปเฮ็ด อันนี้คั่วเองบ่ค่ะ ข้าวคั่วได้เอาอยู่บ่
ข้าวคั่ว เอาก็ได้
เพิ่นคั่วเองนะคะ ค่ะ ค่ะ ไป ขายดีหลายพี่น้องจนตู้ว่าง ไส้อั่วคือเป็นตาแซ่บแท้ เอาบ่นี่ น้ำเต้าหู้ ขนมปังก็มี แต่ว่าเจ้าเป็นเบาหวาน <laughs> บ่ค่อยยกกล้องปานใดค่ะ เพราะว่าย้านมันถ่ายหน้าเพิ่น น้องผึ้งก็เลยมาแบบก้มๆ หิวน้ำหวานแรงพี่น้องขา บักน้อยน้อยมันซื้อน้ำปั่นร้านใดก็บ่รู้ <laughs> น้องน้อยน้อยหว่างใดแหมที่ว่าเฮ็ดเหี่ยแหม บ่รู้ว่าน้ำปั่นร้านใดเนาะ อันนี้เป็นน้ำกรดเดะ แต่ว่าหิวน้ำหวาน ขนมดอกบัวพ่อ เดี๋ยวย่างให้มันสุดก่อนนะคะ ห่าลางร้านเพิ่นก็เก็บไปเบิดแล้วพี่น้องคะ เดี๋ยวเหลือส้นทางพู้นสิพาย่างให้ทั่ว ก่อนที่คลิปสิตัดนะคะ เพราะว่าตอนนี้9 นาทีกว่าแล้ว มาเบิ่งว่าน้องผึ้งสิได้กินน้ำปั่นบ่มื้อนี้ นี่นะคะ หนูเจอแล้ว แต่น่าสิเป็น ปั่นบักพร้าว เดี๋ยวกลับมาเอานะคะ พาพ่อๆแม่ๆมาเบิ่งก่อน ระวังหมาเด้อนั่น <laughs> หมาจะกัดแม่ปุ้งเอานะคะ
มึงไม่ไปก็จะมาบังคับกู ไปจ้า
เดินไปสวดป้ามันแม่ค้าก็บ่ได้มาเก็บ
นายยัน
มีขนมโดนัทนะคะ อยากพิซซ่าบ่ <laughs> ว่าเอา เบิดแล้ว น้องวิวเอาหยัง <laughs> เดี๋ยวคลิปจะตัดแล้วนะคะ บ๊ายบายค่ะ